สวัสดีจ้า Happy Valentine's Day ค่ะ ตื่นมาก็เซอร์ไพรส์เลย จริงๆนึกว่าจะได้พรุ่งนี้ ถึงอยู่ไกลนะคะ นางก็ส่งดอกไม้ให้ทุกปี เดี๋ยวพามาดูดอกกุหลาบ ยู เอส นะคะ ช่อเบ้อเร่อเลย เขารู้ว่าเอ๋ชอบกุหลาบมาก ทุกปีได้รับทุกปีค่ะ เก้า ปี ก็เป็นความสุขเนาะ เอ่อ ถึงใครบอกว่ายังไงก็รักทุกคน เขารักเอ๋ทุกวันเลย แต่ว่ามันเป็นคำให้เรารู้สึกว่าเราชุ่มชื่นหัวใจเนาะ แบบความรักแบบไม่เก่าเลย แล้วก็ดูแล support take care หัวใจกันตลอดเวลานะคะ ความเข้าใจค่ะสำคัญ ปลื้มปลื้มปลื้มวันนี้ได้ตัวหมีคนอ้วนให้ แล้วก็กุหลาบ ขอบคุณนะคะ ฮันนี่ ขอบคุณที่รักแล้วก็ดูแล support ทุกอย่างเลย โชคดีมากที่ได้เจอคนคนนี้ ขอบคุณค่ะ และจะรักตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย